ค่ะก็ธรรมสวัสดีกับทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสาธยายมนต์ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณธรรมศาลา เสถียรธรรมสถานกรุงเทพมหานคร พร้อมกับผู้ปฏิบัติธรรมในคอร์สอานาปานสติ สิบ ถึง สิบสอง ค่ะ ก็ขอขอบคุณไปยังทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะที่กำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสด และรอการสาธยายมนต์ไปพร้อมๆกัน รวมไปถึงสังฆนักบวชที่หุบเขาโพธิสัตว์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ พร้อมแล้วจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านภาวนากับการกราบพระพร้อมกันค่ะ อัญชลี วันธนา อภิวาท อัญชลี วันธนา อภิวาท อัญชลี วันธนา อภิวาท อัญชลี วันธนา อัญชลี น้อมกราบรำลึกถึงท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานเจ้าค่ะ กราบค่ะ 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 เราไปที่หน้าหนึ่งภาคที่หนึ่ง ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากความทุกข์สู่ความสิ้นทุกข์ พระอริยสงฆ์สาวกสาวิกาทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ทำหน้าที่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา มาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ พวกเราทั้งหลาย ขอน้อมกาย วาจา ใจ เพื่อบูชาต่อพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก อระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้พระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบค่ะ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้พระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กราบค่ะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้พระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบค่ะ ขอเชิญเถิดพวกเราทั้งหลาย จงทำความนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นการเบื้องต้นเถิด อันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพาภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้พระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้พระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เราไปที่หน้าสิบสองค่ะบทธรรมวัดเย็น อันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเส ตังคูปานาภควันตังเอวังกัลยาณุกิติสัทโธอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภาควาติ เป็นผู้มีความจำ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวรหันตวรตาธิคุณาภิยุโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตกมลังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมรณะศิรสาชิเนนทัง ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล้าว พุทโธ